สวัสดีครับท่านอาจารย์สมบัติ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็เราก็จะมีเรื่องที่จะสอบถามอาจารย์สองข้อนะครับ
เออเอาให้ที่ผมตอบได้นะเอาที่ผมตอบได้นะครับ
ให้ความรู้ใช่ครับ ให้ความรู้กับพวกเราหน่อยนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
คำถามข้อแรกนะครับ
ครับผม
จรรยาบรรณกับวิชาชีพบัญชีเนี่ยมีความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนครับท่านอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับคำถามนี้ ในเรื่องจรรยาบรรณเนี่ยกับวิชาชีพบัญชีเนี่ย เราจะเห็นได้ว่านะครับเป็นตัวรากฐานเลยของการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความน่าเชื่อถือนะครับในวิชาชีพของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราละเลยนะครับไม่ปฏิบัติตามจรรยาบรรณอันดีงามเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีการประพฤติปฏิบัติเช่น ก่อนเราจะรับงานนะครับ เราก็ต้องมีการสอบถามมีการได้รับแต่งตั้งหรือเรารับงานจากผู้สอบบัญชีท่านเก่าอย่างเงี้ยเราก็ยังต้องมีจดหมายเรียนไปถึงผู้สอบบัญชีท่านเก่านะฮะว่ามีเหตุผลทางวิชาชีพไหมที่ข้าพเจ้าเป็นผู้สอบบัญชีคนใหม่จะรับงานต่อจากท่านเห็นไหมฮะมันเป็นสิ่งที่ดีงามครับเป็นการแจ้งให้กับผู้สอบบัญชีท่านเดิมเพราะเราเป็นเหมือนกับผู้สอบบัญชีท่านใหม่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราปฏิบัติตามจรรยาบรรณอันดีงามเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณสมบัติต่างๆนะครับเช่นในการที่จะมีความอิสระมีความเป็นกลางมีความเที่ยงธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริต สิ่งต่างๆเหล่านี้มันหล่อหลอมครับทำให้วิชาชีพบัญชีเราเนี่ย แตกต่างจากวิชาชีพอื่น โดยเฉพาะนะครับท่านผู้สอบบัญชีเนี่ยท่านมีความน่าเชื่อถือมากเลยนะครับในบางประเทศนะครับถ้าคุณประกอบวิชาชีพ auditor เนี่ย จะเป็นที่น่าเชื่อถือในสังคมนะครับระดับสูงเลยนะครับว่า มีคุณธรรมมีจริยธรรมดังนั้นเนี่ยถ้าท่านปฏิบัติงานด้วยคุณธรรมและจริยธรรมเนี่ยวิชาชีพมันสง่างามสง่างามหมายถึงว่าคุณมีเกียรติคุณผลงานของคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างมีความน่าเชื่อถือ หน่วยงานที่เอาผลงานของนักบัญชีไปใช้เนี่ยโดยเฉพาะงานที่มีคุณภาพเนี่ยก็สามารถที่จะมีความเชื่อมั่นได้เลยครับเช่นสถาบันการเงินเห็นงบการเงินที่ทำถูกต้องตามมาตรฐานทางการบัญชีเห็นผู้สอบบัญชีนะครับที่มีคุณภาพในการมาตรฐานในการตรวจสอบก็สร้างความเชื่อมั่นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือในการปล่อยสินเชื่อได้รับเครดิตในการที่จะ ทำธุรกิจอย่างต่อเนื่องว่าโอ้ยผู้บริหารของบริษัทคุณเนี่ยมีความเอาใจใส่กับงานทางบัญชีงานตรวจสอบเป็นไปตามมาตรฐานแต่ถ้าเกิดคุณละเลยนะครับ ไม่ให้ความสำคัญงานทำบัญชีไม่สนใจผู้สอบบัญชีใครก็ได้คุณภาพของบริษัทคุณนะครับมันจะด้อยลงไปประโยชน์ที่จะใช้ในการในการใช้งบการเงินในตัวที่มองข้ามความสำคัญในเรื่องจรรยาบรรณไปอันนี้จะเกิดปัญหาในระยะยาวและผมก็เชื่อมั่นได้เลยนะครับ โอกาสการเติบโตของกิจการน้อยมากหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะการที่บางครั้งเนี่ยเราละเลยบางสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่จำเป็นผมยกตัวอย่างนี้ครับ เสาเข็มรากฐานบ้านตึกใหญ่ๆเนี่ยถ้าคุณทำรากฐานไว้ไม่แข็งแรงพอนะครับ เวลาก่อสร้างไปแล้วนะครับดูดีครับแต่พอระยะยาวนะครับเกิดปัญหาทรุดตัวนั่นแหละเหมือนกับจรรยาบรรณของการประกอบวิชาชีพวิชาชีพเราจะสง่างามความน่าเชื่อถือค่าบริการของวิชาชีพมันก็จะมีการยกระดับไม่ใช่ว่าถูกจนบางคนบอกน่าเบื่อหน่ายวิชาชีพเราก็จะเกิดปัญหาตามมาถ้าเพื่อนร่วมวิชาชีพไม่ยกระดับจรรยาบรรณของเราขึ้นมาครับข้อนี้ครับ
ครับอาจารย์ขอถามอีกข้อนะครับเกี่ยวกับจรรยาบรรณเกี่ยวกับ บางกรณีที่มีการตัดราคาแข่งขันกันการทำบัญชีการสอบบัญชีเนี่ยท่านอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ผมว่าการกำหนดไอ้ราคาค่าบริการทำบัญชีกับตรวจสอบบัญชีเนี่ย คุณต้องกำหนด work คือปริมาณการทำงานที่แท้จริงเพราะต้นทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับระดับเป็น manager ระดับเป็นผู้ช่วยหรือระดับพนักงานบัญชีในระดับต้นทุนเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการกำหนดค่าบริการเนี่ยก็จะต้องเก็บจาก man hour ชั่วโมงการทำงานจริงของแต่ละคนที่ input เข้าไปใน cost แต่ละตัวกิจการนั้นๆเพราะฉะนั้นการที่เน้นคุณภาพเข้าไปในตัวคุณภาพของ